สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรีวิวบ้าน Estate Corner Property กับน้ำจารุณีลุงคำค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดบ้านเดี่ยวในหมู่บ้านศุภวรรณเพรสทีสกันค่ะ โครงการนี้ตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกสามารถเข้าออกได้สองทาง คือ ถนนกาญจนาภิเษกและถนนเพชรเกษม และยังมีสถานีรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน สถานีหลักสอง ซึ่งเชื่อมต่อกับสถานีรถไฟฟ้าสายสีเขียวที่สถานีบางหว้า โครงการนี้ใกล้ห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์บางแค โลตัสบางแค ซีคอนบางแค บิ๊กซีเพชรเกษม โรงพยาบาลเกษมราษฎร์บางแค โรงเรียนราชวินิตประถมบางแค มหาวิทยาลัยสยาม สำนักงานเขตบางแค และสวนสาธารณะเพชรกาญจนารมย์ บ้านหลังนี้มีพื้นที่ แปดสิบแปดจุดห้า ตารางวา มีพื้นที่ใช้สอย สี่ร้อย ตารางเมตร มีทั้งหมด สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สามารถจอดรถภายในบ้านได้ สอง คัน และนอกบ้านมีพื้นที่หลังมุมให้จอดเพิ่มได้อีก สองถึงสาม คัน มีพื้นที่รอบบริเวณบ้านสามารถต่อเติมเป็นพื้นที่ใช้สอยอเนกประสงค์ได้ค่ะ ต่อเติมหลังคาสำหรับที่จอดรถ มีกันสาดกันฝนบริเวณระเบียงหน้าบ้าน ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในบ้านกันเลยค่ะ ในส่วนแรกของชั้นล่างเข้ามาจะเป็นห้องรับแขก โซนนี้จะมีชุดโซฟากับเครื่องปรับอากาศให้ค่ะ โดยเครื่องปรับอากาศทางเจ้าของได้ติดไว้ทุกห้องของชั้นล่างเลยค่ะ ยกเว้นห้องน้ำนะคะ ถัดมาจะเป็นห้องอเนกประสงค์ค่ะ ซึ่งสามารถใช้เป็นห้องทำงาน หรือเป็นห้องสำหรับผู้สูงอายุก็ได้ค่ะ บ้านหลังนี้ยังมีห้องรับประทานอาหาร และห้องครัวแยกสัดส่วนออกจากกันค่ะ เราดูชั้นล่างกันไปแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสองกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ ชั้นบนจะมีทั้งหมด สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ โดยห้องนอนรอง สอง ห้องนอนนี้จะมีห้องน้ำในตัวเหมือนกันค่ะ แต่จะเป็นห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันค่ะ ในห้องน้ำจะแบ่งเป็นสัดส่วน โซนแห้งและโซนเปียกค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องนอนใหญ่ชั้นบนกันนะคะ สำหรับ Master Room ของหลังนี้นะคะ ก็จะมีขนาดที่ค่อนข้างกว้างเลยค่ะ แล้วก็จะมี หน้าต่างฝั่งนู้นนะคะ มีประตูออกไป มีผ้าม่าน มีแอร์ติดให้เรียบร้อย แล้วก็ยังมี walk-in closet อะค่ะสำหรับ แต่งตัวหรือว่าเอาไว้ใส่เสื้อผ้าค่ะ เข้ามาในส่วนนี้จะมีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้รับชมตัวบ้านกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจจะดูบ้านนะคะ สามารถสอบถามได้ตามรายละเอียดนี้เลยค่ะ และถ้าท่านใดดูไม่ทันนะคะ สามารถดูข้อมูลได้ด้านล่างคลิปเลยค่ะ และสำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปของเรานะคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ